สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะอ่ะคลิปนี้นะคะแอดจะพาทุกคนทำจะเป็นอ่าเลขเด่นบนนะคะ เด่นบนนะที่นี้ก็คือแอดจะเอาสูตรเลขติดบนนะคะ ที่แอดเคยลงให้หลายๆคลิปที่ผ่านมานะคะแอดจะเอามาลงตรงนี้นะคะ แล้วก็สูตรลีลาวดีนี้ก็จะเป็นสูตรเด่นบนนะคะ ที่แอดเขียนนี้เป็นสูตรที่แอดไว้เรียกเวลาหาสูตรนะคะจะได้หาง่ายนะคะ สูตรเหตุผลจะเป็นเลขติดบนที่แอดลงให้ใน อี พี ที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าลีลาวดีแอดจะลงให้ตรงนี้แล้วก็มาดูสถิติกันว่ามันชนกันแล้วมันจะมาหรือเปล่าหรือว่าไม่ชนจะนำมาประกบนะคะอ่าแล้วว่าอ่าเดี๋ยวเราจะมาหาว่างวดนี้เราจะได้เลขไหนนะคะ ก่อนอื่นนะคะแอดฝากคำเตือนก่อนนะคะ ทุกคนค่ะคำเตือนนะคะ สูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นคำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น จากช่องคำนวณแนวทางพารวยค่ะ อ่าเลขติดบนทุกคนย้อนดูได้นะคะใน อี พี ที่หนึ่งนะคะ และแอดก็จับประกบคู่ไว้ให้ด้วยนะคะ อี พี ที่หนึ่งทุกคนย้อนไปดูได้นะคะ อ่าสูตรเห็นผลนี้นะคะ จะเป็นเลขติดบนเนาะนี่ที่แอดลงให้ใน อี พี อ่า แรกนะคะไปดูนะคะ แอดก็ประกบคู่ให้นะคะ ถ้าใครชอบก็ตามไม่ชอบก็เอาลองไปจับกับตัวที่ตัวเองอ่าตัวเองชอบได้นะคะอ่ามาดูสูตรเห็นผลสูตรแรกนะคะที่ อ่าเป็นเลขติดบนนะคะอ่าเราคำนวณตั้งแต่อ่ามาเริ่มทำเลยนะคะ จะได้แบบว่าเห็นสถิตินะคะแอดก็ยกตัวอย่างตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนสามเนาะก็คือมีนาคม อ่ะสูตรนี้เดี๋ยวแอดจะเขียนสูตรลงเลยนะคะ ว่าคำนวณได้ตัวไหนแอดจะลงตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ห้าหกเจ็ดแปดสูตรนี้นะคะทุกคนตั้งแต่ต้นปีที่แอดทำมาต้นปีหกห้านะคะทุกคนค่ะ ทำมาจนถึงทุกวันนี้หลุดสองงวดนะคะที่เลขติดบนนะคะ ก็คือไม่เข้าสองงวด แต่แต่ที่แอดทำก่อนหน้านั้นก็เข้านะคะ แต่ที่แอดเอามาลงใน YouTube เนี่ยประมาณ อ่า ตั้งแต่ต้นปีหกห้านะคะทุกคนค่ะ อ่าต่อไปสิบหกสี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยหลุดงวดนี้นะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็งวดนี้คือสามสี่ห้าหกนะคะที่แอดให้เลขติดบนนะคะ แต่แอดเอาเอาเอาสี่ห้าหกให้นะคะ ให้สามเป็นตัวรองนะคะทุกคนค่ะ อ่าดูได้นะคะ แต่ละคลิปนะคะ ทุกคนไปย้อนดูได้ เพราะว่าแต่ละงวดแอดก็จะบอกว่าตัวไหนเด่นตัวไหนรองนะคะ อันนี้ก็คือสูตรเต็มนะคะ ต่อไปสูตรลีลาวดีของเราอ้าวนั่นนะ แมว น้องแมวแอดโตแล้วนะคะทุกคนค่ะ อ่าต่อไปสูตรลีลาวดีนะคะ วี เอส ก็คือจับชนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะแต่ละสูตร มีสี่ตัวนะคะ สองสามเดี๋ยวผิดพลาดอีกนะคะเกียรลบ ลบคือเลอะเทอะเลยนะคะไม่สามารถแก้ได้แล้ว เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะอ่ะเรามาดูตัวชนกันนะคะจะได้เห็นเป็นสถิติเลยนะคะ อ่ะ ทุกคนดูนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองชนกันที่ หนึ่งกับสองนะคะทุกคนเดี๋ยวแอดเขียนตรงนี้ไว้ก่อนเราค่อยมาดูผลนะคะต่อมาเจ็ดแปดเก้าศูนย์กับห้าหกเจ็ดแปดชนกันสองตัวที่เจ็ดแล้วก็แปดนะคะต่อมานะคะชนกันที่ตัวไหนห้าหกเจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็ชนกันตัวเดิมนะคะคือเจ็ดกับแปดนะคะ อ่ะต่อมานะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ชนตัวเดียวคือเลขศูนย์ค่ะ ต่อมาค่ะเก้าศูนย์หนึ่งสองก็ชนกันสามตัวเลยนะศูนย์หนึ่งสองนะคะทุกคนค่ะอ่ะต่อมาห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดไม่ชนกันอ่ะเก้าศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งสองนะคะ แล้วก็เก้าศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็ชนกันที่เก้าศูนย์งวดนี้อ่ะงวดนี้สามสี่ห้าหก อ่ะสามสี่หกไม่ชนกันอ่ะเป็นยังไงนะทีนี้ <laughs> อ่ะเรามาดูก่อนนะคะวันที่หนึ่งนะคะเดือนสามนี้ผลออกไปที่หกห้าสองเดี๋ยวแอดคอเขียนผลตรงนี้นะคะหกห้าสองแปดเจ็ดสามนะคะอันนี้เป็นสถิติเท่านั้นนะคะทุกคนทุกคนดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะอ่าใช้ในการวิเคราะห์นะคะ อ่า บางคนชอบเลขความฝันก็ตามเลขความฝันนะคะใครชอบแบบไม่มีตัวเลขไปก็สามารถมาดูการคำนวณได้นะคะอันนี้คือคำนวณตามตัวเลขสถิติย้อนหลังนะคะเราไม่ไม่ทราบว่าผลมันจะออกอะไรนะคะเราแค่ดูสถิติความน่าจะเป็นนะคะ อ่ะก็ดีกว่าเราไปซื้อ อ่ะร้อยตัวเราจะเอาตัวไหนล่ะอ่ะถ้าไม่ฟุกจริงๆนะคะก็คงไม่ถูกนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะหาสูตรมานะคะเราจะได้ ได้ตัวเลขที่น้อยลงนะคะ อืม อ่ะมาดูตัวชนค่ะทุกคนค่ะชนกันที่หนึ่งสองพ้นออก หกห้าสองนะคะก็มาที่สองอ่ะในตำแหน่งของหลักหน่วยนะคะนี่ สอง หกห้าสอง อ่ะ นี่นะหกห้าสองเข้าที่สองต่อไปชนกันที่เจ็ดแปด มาทั้งเจ็ดมาทั้งแปดเลยนะคะแต่อยู่ในตำแหน่งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบถือว่าอยู่ในตำแหน่งของหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยอยู่นะคะทุกคนค่ะสำหรับตัวชนของเราแปดเจ็ดสามใช่ไหมอันนี้มีเจ็ดมีแปด เจ็ดกับแปดอ่ะ ต่อมาชนกันที่เจ็ดแปดนะคะออกผลเก้าศูนย์เจ็ดมาที่เจ็ดนะคะสำหรับตัวชน เก้าศูนย์เจ็ดตัวตัวนี้มาสามตัวเลยค่ะทุกคน อ่ะนี่นะ อ่ะต่อไปค่ะชนกันที่ศูนย์ตัวเดียวผลออกเก้าศูนย์หกมาที่ศูนย์นะคะ มาที่ศูนย์ อ่ะ สูตรแอดนะคะใช้มานานแล้วนะคะทุกคนค่ะทุกสูตรเป็นสูตรเก่านะคะถ้าเป็นสูตรใหม่แอดจะแจ้งนะคะอันนี้เป็นสูตรเก่านะคะทุกคนค่ะก็ไม่รู้ว่าจะหลุดหรือจะเข้านะคะแต่ที่ผ่านมาก็ใช้สูตรนี้นะคะก็ภาวนาให้เลขเข้านะคะที่ผ่านมาเลขออกแบบแปลกๆมาก เดี๋ยวเบิ้ลเดี๋ยวหามเดี๋ยวออกตัวเดิมนะคะวนเวียนอยู่ตรงนี้แหละ นะคะต่อไปศูนย์หนึ่งสอง ผลออกศูนย์หนึ่งเก้ามาที่ศูนย์แล้วก็หนึ่งตำแหน่งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบบน ฝั่งนี้ได้สามตัวเลยนะคะ ต่อมาไม่ชนกันไม่ชนกันจับประกบประกบกันจะเป็นคู่โต๊ดนะคะ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ผลออกเก้าศูนย์สาม ฝั่งนี้นี่ที่แอดบอกว่ามันหลุดนะคะนี่เลขติดบนนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วหลุดสองรอบก็มีรอบนี้ด้วยนะคะนับรอบนี้เป็นรอบที่สองนะคะแล้วก็สูตรนี้ก็ได้ที่สามนะคะก็ถือว่า ตัวชนไม่ชนนะคะแอดก็จะไม่วงกลุ่มตรงนี้เนาะเพราะว่าหลุดไปหนึ่งหนึ่งสูตรนะคะต่อมา ชนกันที่หนึ่งกับสองนะคะก็มาที่สองหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะคะ นี่ กลับมาเข้านะคะต่อมางวดที่ผ่านมาชนกันเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ชนกันแล้วไม่มานะคะทุกคนค่ะ ชนกันไม่มาเดี๋ยวแอดเขียนอย่างนี้ดีกว่า จะได้ว่าจะได้เห็นชัดเจนว่าตรงนี้ไม่เข้านะคะ อ่ะ ไม่เข้าแต่มาดูตัวประกบนะคะ ประกบ ตัดเก้าศูนย์ทิ้งก็จะเหลือหนึ่ง สอง เจ็ด แปด อ่ะนี่ก็มีเจ็ดแล้วก็มีสองนะคะฝั่งนี้มีสองตัว นี่ แต่อาจจะไม่ขีดถูกนะคะเพราะว่าตัวชนมันผิดนะคะเพราะฉะนั้นงวดนี้ไม่ชนกันทุกคนสามารถจับประกบกันได้เลยนะคะ นี่จับประกบกันได้เลยแต่อย่าเหมือนงวดนี้นะแอดคิดว่าน่าจะมาแหละนะคะสำหรับสอง สองสูตรนี้นะคะ อ่าอันนี้ไม่ชนกันเพราะสูตรหนึ่งหลุดนะคะแต่อันนี้คิดว่าน่าจะกลับมาเข้านะคะเดี๋ยวแอดจะเขียนประกบคู่กันให้เลยนะคะ ประกบคู่ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ ดูว่าจะมีเลขที่ทุกคนชอบหรือเปล่านะคะ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า แล้วก็ สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ นะคะ แล้วก็ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า แล้วก็ หก ศูนย์ อ่ะ มีเลขตัวไหนที่ทุกคนชื่นชอบหรือเปล่านะคะ ก็ลองเลือกดู หรือว่าใครมีแต้มนะคะ นำแต้มมาตัดได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะลองตัดให้ดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะตัดถูกไหมนะ แอดไม่ไม่เก่งแต้มนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ ก็ตัดให้ตามนี้เลยนะคะ อ่ะ นี่สี่ห้า อ่ะ ตามนี้นะคะ นี่คือตัวที่แอดชอบนะคะ ก็ที่แอดวงกลมนะคะ ถ้าใครชอบนอกเหนือจากนั้นก็จัดได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือสถิตินะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาไปลงใน กลุ่มด้วยนะคะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ แอดไม่ได้มาลงใน YouTube แอดไปลงในกลุ่มนะคะ ก็ทำแบบนี้แหละ แต่ถ่ายรูปลงกลุ่มนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลามาอัดคลิปนะคะ ทุกคนคะ ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มแอดไลน์ตามลิงก์ด้านล่างด้านล่างได้เลยนะคะ ด้านล่างคลิปตรงนี้นะคะ แอดก็จะปักหมุดไว้นะคะ มีตัวไหนที่ทุกคนชอบไหมคะ สามารถแสดงความคิดเห็นแชร์กันได้นะคะ ว่ามี สูตรแต้มสองตัวบนเด็ดๆอะไรเงี้ย หรือว่ามีติดบนเด็ดๆอะไรเงี้ยมาแชร์กันดูนะคะ ว่าทุกคนชอบตัวไหนเป็นพิเศษอะไรเงี้ยนะคะ เผื่อจะพากันรับทรัพย์ก้อนโตในงวดที่จะถึงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ มีเลขในใจกันบ้างหรือเปล่านะคะ ส่วนตัวแอดนี้นะคะ ห้ากับหกนี่แอดชอบมากนะคะ ห้า หก เลขด้านล่างนี้นะคะ จะมาหรือเปล่าหรือจะสูตรในสูตรหนึ่งหลุดนะคะ แต่แอดคิดว่าไม่น่าจะพลาดนะคะ หลุดยากมาก เพราะว่า ฝั่งนี้นะคะ คือนานๆทีจะหลุด อ่ะ ก็คิดว่าน่าจะไม่หลุดซ้ำนะคะ คือแบบมาเป็นสิบยี่สิบงวดเลยนะคะ ถึงจะหลุดหนึ่งครั้ง อ่ะ นะคะ อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ